สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับไอศครีมครับ Namba Vanilla Extreme นะครับของ Nestle นะครับเดี๋ยวจะชิมกันนะจ๊ะว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนกินนะครับตัวนี้นะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้มี นมผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองอาจจะมีธัญพืชที่มีกลูเทนไข่ ถั่วลิสงถั่วที่มีเปลือกแข็งไข่แผ่นกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะและในส่วนที่เป็นช็อกโกแลตนะจ๊ะเราได้ช็อกโกแลตมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงและในนี้นะครับมีน้ำตาลอยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเครื่องหมายตาฮาลาลด้วยนะจ๊ะดังนั้นพี่น้องมุสลิมทานได้นะครับมาคราวนี้เราเปรียบเทียบกับเรื่องของขนาดก่อนนะจ๊ะ เซียนชอบมากนะครับก็คืออย่างแรกนะครับเปรียบเทียบกับเรื่องของขนาดนะครับเออเฮ้ยมันก็พอๆกันนะ นี่จ้าโอเคนะขนาดก็เท่ากับรูปอยู่นะครับใช้ได้ใช้ได้ในเรื่องของขนาดถือว่าผ่านนะจ๊ะอ่ะคราวนี้เรามาดูนะครับนี่มุมนี้มุมนี้นี่ โอเคโอเค นี่โอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อ่ะกินไปแล้วนะครับก็รีวิวรสชาติได้นะครับก็อย่างแรกนะครับถ้าเกิดเทียบกับราคานะครับตัวนี้ก็ถือให้ผ่านนะครับและก็นี่พี่ให้ดูนะครับนี่จ้าในชั้นของช็อกโกแลตนะครับนี่ช็อกโกแลตก็ได้มาชั้นมาขนาดนี้นะครับและก็ตัวนี้ครับมันจะมีความแตกต่างจากช็อกโกแลตทั่วไปนะครับถ้าเกิดเป็นนัมบะช็อกโกแลตเนี่ยของเนสเล่เนี่ย คุณดูตรงนี้เห็นไหม มันจะมีความนะครับยืดหยุ่นนะครับมีความแบบหนืดนิดนึงนะครับและจะไม่แตกถ้าเกิดเป็นช็อกโกแลตทั่วไปนะครับของยี่ห้ออื่นนะครับหรือแม้แต่ของเนสเล่เองนะที่ไม่ใช่นัมบะนะครับมันจะแตกใช่ไหมจ๊ะอันนี้เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ไม่แตกครับดังนั้นเนี่ยเคี้ยวนะครับมันก็จะมีความ จะใช้ไม่อยากใช้คำว่าเหนียวฮะก็คือนี่แหละ เห็นไหมเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วก็ละลายในปากครับแล้วเนี่ย มันจะมีความยืดหยุ่นและมีการติดตัวกันนะครับมันไม่ได้กัดไปแล้วแตก เหมือนกับตัวอื่นที่ไม่ใช่นัมบะนะครับ แล้วก็ รสชาติช็อกโกแลตนะครับก็ค่อนข้างจะมีความเข้มข้นนะครับตัดกับวานิลานะครับที่เกรดค่อนข้างจะใช้ได้นะครับโอเคนะครับก็ถือว่าผ่านกับตัวนี้อยู่นะจ๊ะเนี่ยอร่อยเลย เนี่ย ชอบตรงที่ ช็อกโกแลตเนี่ยเขามีความเข้มข้นนะครับแล้วก็เนี่ย มีความละลายในปากนะครับแล้วก็มีความอะไร หนืดๆหน่อยนะครับ โอเคเลยโอเคเลยไม่แตกนะว่าเจ้าอื่นกินแล้วเฮ้ยไม่กรุบนะครับได้ความเป็นช็อกโกแลตจริงไหมมันก็ได้ความช็อกโกแลตครับแต่ว่ากินแล้วมันมีความแตกไงอันนี้ไม่แตกนะเพราะว่ามันเป็นนัมบะมันแบบช็อกโกแลตแบบนิ่มๆอ่ะแบบที่มันรวมกันนะครับโอเคก็ก็ถือว่าใช้ได้นะครับกับตัวนี้ครับกับนัมบะของเนสเล่นะครับผมโอเคครับทุกคนจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ